เที่ยวภาคตะวันออกกันนะครับ รอบนี้เรามาเที่ยวบางแสนนะครับ ไปเขาสามมุกนะครับ อ่างศิลา อี พี หนึ่ง เดินทาง ตอนนี้มาถึงแล้วนะครับ ริมหาดบางแสน มาดูอาหารทะเลกันนะครับ ครึ่งกิโลสองร้อยกว่าบาทนะครับเนี่ย
อันนี้ทานอาหารแล้วบริการที่นั่งให้ฟรีเหรอครับ
กินนิดหน่อย
บริการที่นั่งให้ฟรีเหรอ
คอเลสเตอรอลคงไม่ขึ้นนะครับ น้ำทะเลใสมากเลยครับ มีปูลงวิ่งด้วยนะครับ แต่เพจถ่ายไม่ทัน ขอเล่นแบบเด็กๆหน่อยนะครับ สมัยก่อนเคยนั่งเขียนบนหาดทราย <laughs> อ้าว อาหารสุกแล้ว สองร้อยห้าสิบ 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 มื้อนี้หมดเท่าไหร่เนี่ย ส้มตำอร่อยนะครับ แต่ค่าน้ำแพงไปนิดนึง น้ำชุดหนึ่ง เก้าสิบบาท
ไก่ย่างครึ่งตัว หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ แพงไปนิดนึงเนาะ รวมแล้วก็ประมาณหนึ่งพัน
มีนกพิราบ
บาทนะครับมื้อนี้
มีบานาน่าโบ๊ท เห็นแล้วก็อยากไปเล่นนะครับ แต่ว่าไม่ได้เตรียมชุด
ดูเขาเล่นกันแล้วน่าสนุกนะครับ อ๋อ แต่ว่าทริปนี้คนละครึ่งนะครับ <laughs> จ่ายห้าสิบ รัฐจ่ายห้าสิบ
มีขายเสื้อผ้าด้วยนะครับ อันนี้เราจะมาแหล่งจำหน่ายอาหารทะเลราคาถูกนะครับ เป็นท่าเรือครับ รถเข้าไปได้นะครับ แต่ว่าเพจจอดไว้ด้านหน้าแล้วก็เดินถ่าย บรรยากาศก็สบายสบาย ของก็เยอะนะครับ อันนี้แต่ไม่รู้ว่าแพงหรือถูกเนาะ ปกติไม่ค่อยได้เข้าตลาด อันนี้ก็ราคาตามกิโล แต่ว่ามันถูกกว่าตอนที่ไปกินปิ้งริมทะเลบางแสนนะ แต่ว่าอันนี้เราต้องกลับไปทำเอง ก็เลยไม่ซื้อดีกว่า
ที่นี่เขาเรียกตลาดท่าเทียบเรืออ่างศิลาบางแสนนะครับ ถ้าเพื่อนๆมาอย่าลืมแวะมาซื้อนะครับ สินค้าราคาถูกนะครับ
ลมก็คือลม
ของสดๆ
อันนี้เป็นโซนด้านริมถนนนะครับ มีขายของเก่า ครกนะครับ อ่างศิลาก็ต้องเป็นครก ครกหิน ราคาก็มีตั้งแต่ สองร้อย สองร้อยกว่าบาทนะครับ จน สี่ร้อย อันนี้มาตลาดเก่าอ่างศิลา แล้วก็มาสะพานเฉลิมพระเกียรตินะครับ มาชมวิวกันนะครับ ริมสะพาน ก็มีชื่อใหม่
อ๋อ อีกชื่อหนึ่งก็คือสะพานชลมารวิถีนะครับ
เดี๋ยวเห็น แต่ จะมีอ่าน จำไม่ได้
มาเที่ยวกันนะครับ อีกรอบหนึ่งสะพานชลมารวิถี
ปกติแล้วพอเย็นอย่างเงี้ยครับ จะมีร้านมาขายของ ตรงรอบๆสะพานนะครับ ตรงทางเดิน เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ตอนนี้มันยังไม่เย็นมาก ดูใน YouTube คนที่เขานำเที่ยวครับ มีของกินเยอะแยะเลย อันนี้ก็มีคนตกปลา
เวลาช่วงเย็นๆนะครับ ก็จะมีร้านขายของเยอะนะครับ แล้วก็จะมีคนมาวิ่งออกกำลังกาย มีร้านกาแฟ มีคนมาตกปลา มีลมพัดเย็นๆ มีเสียงเพลงบ้าง สบายๆครับ มาเที่ยวกันนะครับ
อันนี้ก็จะตรงไปก็จะเป็น โซนในตัวเมืองนะครับ มีเป็ดอบ ไก่อบ
ตัวฉันไม่เคยเรียนรู้มาก่อนแม่บังอ่อนจะทำร้ายจนอกตรม
แต่ผมก็ไม่ได้ซื้อ
หัวใจของฉันช่างแสนระบมด้วยพิษร้ายที่ทำลายอันนี้เราก็จะเข้ามาในส่วนของตัวเมืองนะครับ ก็จะมีตลาดขายของเหมือนกันนะครับ
ไม่เลี้ยวแลปล่อยฉันเกยตื้น
โอเคครับ ก็ตาม อี พี สอง ด้วยนะครับ อี พี นี้มัน ห้า นาทีกว่าแล้ว อี พี สอง ตอนต่อไป ติดตามนะครับ
ว่า ว่ารักก็คือรักหลงก็คือหลง ถ้าถามชาวประมง ก็คงไม่เข้าใจ